กติคอบอกก็ได้นะมาดูดิคอบาๆไดูเวกกันลยเดียนกินได้ที่นี้หมดแล้วเออดิเอาไปอันนี้เอาเลยรการเอลพิจักกูลพิจักแล้วโอเคเอยมนซิ่ใส่ตรงนั้นหมดเลยมอยู่อ้พวนี้จะตายเลยตายหมดเลยเว้ยตายหมดเลยหายลกูออกนะกูจะตาย โค่โยนเลยกนติดไม่ออกบายพี่โนมีพี่เหรอยสวยนอะไรยังไม่ถึงด้านตาจะรับดาเมีศูนรับดาเมียจับเพื่อนน่ตอไรอยู่นั่นต่อยยา้อนนั่นตาด้เฮ้ยเล่นได้บ้าเล่นได้าถึง้านแล้วเฮ้ยจบแล้วตอนเปิด้วแตกแล้วยา

กูตายแล้วกูได้กาะเกิดอีกแล้วเปิดองอาใร้ได้มตองเอไ้เปิดิดดียก้คิดดีกยก้ต้องไปนะเอาโาโายาไม่ได้เลยายาไม่ไายนะไอ้นี่เสียเกาะเกิดแล้วนะสตูเสียบริเไออกแล้วเ้ยเอาได้เนี่ยเอาถูถมาอยู่ย

โอ้รานาเมนตุกปิดไอ้ไหมเขาข้ามมัได้ฮะเขาได้พอได้ใส่ได้ใส้กสกิลหหมดอีกตายตายตาตายตีขึ้นกตีขึ้นตีขึ้น้ไปตบมันแล้วมจะตายในป่ามันไม่รอเ็บเหมือนกันไม่เ็บเหมือนกันกูเ็บเหมือนกันเฮ้ยผมเคลียร์แล้วบนผมเคลียร์แล้วเฮ้ยมันเคลียร์ไม่หมดแยยตตีตผมนะเว้ย เออเอาเอาเสียเลยนะมันเสียแข็งแล้ไเลย่ไเีีปูเรากลงไอไม่มีฟิกปูไม่มีเฮ้ยดูนช่วยหนช่วยนช่วยนเจ็บเยอะนะไม่ได้ไปตายละวไปอ่ะดแวล้างม่ล้างมล้างไม่ตายเลยเฮ้ยไม่ไหว้ไอเลี้ยีละไอนี่มันไม่มีล้างไม่มีล้างไม่มีล้างเไมกืบตายกือบตายเดี๋ยวเขาติดมั้มันไปแล้วไปแล้ว

ไมีกอเกิดกมีกอลเกิดไอ้ลิด้วยลิ้นหน่อยข้างหนไ้ลิ้นหน่อยเฮ้ยมไ้องมเป็นน้องกูนะเอาได้ไอ้ลิ้เยไอ้ลินเไอ้ลิก็ไอ้ลิ้ก็ไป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 ่ปไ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 ไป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 ไไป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 ไไไปไปไปไไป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 ไไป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 ไไปไปไไปไไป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 ไไปไปไไปไไปไปไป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 ไิไไปไปไ

ตาบนยจางบนมันหกลิปมัน6คลิปด so ้ไม่โดนหรอใส่ป้อมดิใส we ่ป้อมทีนึ right? ่งดิกเด็กเด็กาด็าเด็กเกเด่กยด็กเด็ตเด็กเต็กเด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 ็ัเด็กเดเดยกาด็กเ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 ด้กเกเดกเด็ก็กด็กเด็กเด็กเด็เด็อเกเกเเด็กเด็กเด็กเดยด็กเด็กเเดตกด็กเเดด็กดเด็กเด็ดเด็กด็กเด็กกด็กกเดกกด็กกเดกเด็กเด็กเดด็เด็กยด็กเาด็กก ต้นดล้ัล้ีใจครดีใจปหลังปหลังโสจะตายแล้วเดียวเจ็บแทงให้เล่นดิเล่นดิเฮ้ยิกซิอแล้วยโ๊สแล้วจะตายหงจะตายเดฮ้ยดิหีนได้ปอนไหวปอนไหวเดี๋ยวเดยวดดตร้อมาล้ว้มานพุ่มซิกเสือคนได้ต่อนะจะมีสติยังไงจะตายแล้วจะทำบนกรเลนะ้อหล่อมนดิเสอน้องบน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 บบน ไปต่อไปาเปน้องคนนฟองคนน้อฟองเทนตายเทนตายตายตาตายผมไปนออก่อนรับ่อยเพื่อนถอยมาถอยม่ทำเขาทำมาทำผมทำมาทำผมไม่ได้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 ่จับจับสวยสยสวยสวยวยอาไดก่อนยผูเดินก่อนอยู่ผมมาอยู่ไฮ้สวยป่ะพี่โตเฮ้ยสวยสวยเฮยไปกันเลยตายตายสวป่ะี่สวยป่ะสวป แต่หมอล่างไหมนี่มันเปิดแบบมันเปิดแบบเคลียร์กลางมันเปิดเครียดกลางให้ล้างจานแล้วนะช้อนแล้วน่ะเฮ้ยมักฟิกฟิกฟิกคุยคล้วแล้วแล้วใครฟีบ้างใครฟีบ้างไอเทลอีกี้มั้งเอทีวีอยู่บนไอทีวีอยู่บนนะผมเคลียร์กลางให้ผมเคลียร์กลางล่างแล้วเดี๋มาต้องไปเล่นบนอยู่ต้ผมไปเล่นบนเนี่ยใครก็วนรับแล้วล่างเฮ้ยล่างมันสูงเกินนะอมาเล่นกลางล่างหรอไ่ได้มาเล่นกลางล่หรอจะปล่อยกลางล่างก็ได้บนบนเคลียร์แล้วบนเคลียร์ไปแล้วเดี๋ยววันเดี๋ยวมันดันมามันจะเล่นตอนนี้นะมันจะ เดี๋ยวก็โดนสับก่อนเลยใช่ไหมโดนสับได้โดนสับได้โดนสับได้แต่ยังหน้าอ้อยดีออ้อยดีออย่มงนี้ต้องคิวทีบ้านกนทีบ้านก่อนที่บ้านเลทีบ้านให้ทีบ้านให้เฮ้ยจับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตายวมดยมหลังมาโดนหลังมาโดนหลังมาโดนไหวไหวไหวหลังมาตายหมดเลยเพื่อนจบแล้ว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 ค่้าบอมไปคู่ค้าบอมเหมือนกันนะทุกคนเราเข้ารอกหรอ้ปเซ็นค่ากูเพื่อนสวยเจ้าน้อง อารีนาออฟแบลเลอร์อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ2022 16มิถุนายนถึง10กรกฎาคมนี้อย่าลืมกดติดตามเพจการีนา AOV ทัวร์นาเมนต์เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆและกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย